สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับฟุตบอลมีห้าคู่ก็ทั้งห้าคู่นี้เนี่ยเราจะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลถ้วยของแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยตุรกีบอลถ้วยของฮอลแลนด์บอลถ้วยของเบลเยียมบอลถ้วยของสเปนเช่นโคปา เดล เรย์แล้วก็บอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มีบอลเต็งอยู่หนึ่งตัวที่เป็นเพื่อนสมาชิก วี วี ไอ พี เนี่ยก็จะได้รับนะครับเมื่อวานครับผมเลือกเน้นไปที่คู่ของอินเตอร์มิลานที่เจอกับอตาลันตานะครับคู่นี้ก็ผมเลือกต่ออินเตอร์ไปที่ราคาครึ่งกับลูกจบเกมครับเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะอตาลันตาไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ก็เรียกได้ว่าบิลนี้ก็กินเต็มนะก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ทุกท่านที่ติดตามบิลนี้กันด้วยและแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งหรือว่าแนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนเพื่อสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี ประจำวันทุกๆวันกันได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกตุรกีคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาลาตาซารายครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคารากุมรักคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามแรมปาร์คจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับซึ่ง Head to Head เนี่ยก็เป็นฝั่งกาลาตาซารายทำผลงานได้ดีกว่านะครับในรอบเกมของสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับกาลาตาซารายนะเอาชนะไปได้สามครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปสองครั้งโดยที่คารากุมรักเจอกับกาลาตาซารายในรอบเกมหลังสุดคารากุมรักไม่เคยเอาชนะกาลาตาซารายได้นะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายเปิดบ้านเอาชนะคารากุมรักไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นเนี่ยห้านัดหลังสุดในฤดูกาลของฝั่งกาลาตาซารายครับกาลาตาซารายเนี่ยชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายเปิดบ้านเอาชนะอันตายาสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยกาลาก็ทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปที่สองเกมนะครับส่วนทีมเยือนครับฟอร์มห้านัดหลังสุดคารากุมรักเนี่ยชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คารากุมรักเปิดบ้านเสมอกับอารัญญาสปอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยคารากุมรักก็ทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สองเกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งกาลาตาซารายราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราไปลองฝั่งคารากุมรักราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้ามองถึงผลงานในลีกนะทั้งสองทีมผลงานแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับกาลาตาซารายกว่านี้ถ้าผลงานในลีกถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะ นำจ่าฝูงอยู่และมีอยู่ เจ็ดสิบสอง คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัด เรียกได้ว่ากาลาตาซารายก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่โชว์ผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ส่วนฝั่งคารากูมรักเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของลีกตุรกีนะครับ มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้ม จากการลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัด ผลงานก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่างที่บอกครับ Head to Head ก็เป็นกาลาตาซารายทำผลงานได้ดีกว่า ส่วนภาพรวมของฟอร์มเล่นก็ยังคงเป็นกาลาตาซารายนะ ฟอร์มค่อนข้างจะนิ่งกว่าถึงแม้ว่าจะมีบางเกมที่กาลาตาซารายนะครับไปแพ้แต่ว่าในเกมมันเนี่ยเป็นการแพ้ในรายการยูโรปาลีกนะครับถ้าบอลในประเทศเนี่ยกาลาตาซารายก็ถือว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งทีมแข็งแกร่งอยู่สม่ำเสมอเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยจาก rate ราคาลูกครึ่งที่เปิดมาส่วนตัวผมมองว่าราคานี้ถ้าเจอกับคารากุมรักราคานี้ไม่แพงนะเนื่องจากกาลาตาซารายครับมีดีอีกหนึ่งจุดผลงานฤดูกาลนี้ของกาลาตาซารายยามที่ได้ในบ้านนับในลีกจากทั้งหมด สิบสี่ เกมนะครับสังเกตชัดๆเลยนะครับจาก สิบสี่ เกมในบ้านเนี่ยกาลาตาซารายชนะในลีกทั้ง สิบสี่ นัดรวดเรียกได้ว่ายามที่กาลาตาซารายเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้กาลาตาซารายไม่เคยเสมอไม่เคยแพ้มีแต่ชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับบวกกับผลงานการเล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดของกาลาตาซารายก็ชนะไปถึง สิบ เกมรวดนะครับกาลาตาซารายก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะโชว์ผลงานที่ยามที่ได้เล่นในบ้านส่วนทางกับฝั่งคารากุมรักที่ เก้า เกมเยือนนะครับมีชนะแค่หนึ่งเกมเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมฉะนั้นจากราคาลูกครึ่งที่เปิดมาในเกมวันนี้เป็นกาลาตาซารายเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งอย่างที่บอกครับราคานี้ผมมองว่าไม่แพงนะถึงแม้ว่าเกมนี้กาลาตาซารายอาจจะมี rotation บ้างแต่ด้วยศักยภาพของทีมแล้วก็มาตรฐานทีมที่ต่างกันอย่างลิบลับผมมองว่าวันนี้กาลาตาซารายจะยิงทะลุเป้าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กาลาตาซารายไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองครับข้ามไปกันที่ศึกดัชคัพนะครับก็เป็นบอลถ้วยของประเทศฮอลแลนด์จะเป็นคู่ระหว่างเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ เอฟ ซี โกรนิงเก้นคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอนเฟเยนูร์ดจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดู Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในฤดูกาลเฟเยนูร์ดเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดโดยที่ในรอบเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งโกรนิงเก้นไม่เคยเอาชนะเฟเยนูร์ดได้เลยซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเฟเยนูร์ดเปิดบ้านเอาชนะโกรนิงเก้นไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเฟเยนูร์ดครับเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเยนูร์ดบุกไปเอาชนะอัลเมเรซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ส่วนการทำเงินเนี่ยเฟเยนูร์ดทำเงินไปสองเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สามเกมนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับโกรนิงเก้นฟอร์มห้านัดหลังสุดโกรนิงเก้นชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โกรนิงเก้นเปิดบ้านเสมอกับแฮมมอนสปอตไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์การทำเงินเนี่ยฝั่งโกรนิงเก้นทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมนะครับซึ่งราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเฟเยนูร์ดต่อที่ราคาสองลูกครึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เฟเยนูร์ดต่อที่ราคาสองลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งเฟเยนูร์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุด ศูนย์สี่ ถ้าเราไปลองฝั่งโกรนิงเก้นราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับซึ่งจากเลนราคาที่เปิดมาก็สังเกตจากชัดนะราคาไหลขึ้นจากราคาที่เฟเยนูร์ดต่อที่ราคาสองลูกควบ บางสำนักก็ดูเหมือนว่าราคาจะไปที่สองลูกควบนะแต่อย่างที่บอกครับราคาณตอนนี้มาอยู่ที่เฟเยนูร์ดต่อที่ราคาสองลูกครึ่งจากราคานี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้แรงเนื่องจากทั้งสองทีมอยู่คนละลีกอยู่คนละดิวิชั่นกันเฟเยนูร์ดครับรั้งอันดับที่สองของศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกตอนนี้เฟเยนูร์ดมีอยู่ห้าสิบห้าคะแนนจากการลงเล่นไปยี่สิบสามนัดส่วนฝั่งโกรนิงเก้นอยู่อันดับที่หกของศึกจูปิแลลีกหรือว่าลีกรองของฝั่งฮอลแลนด์นะครับแข่งไปยี่สิบหกนัดเนี่ยมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนด้วยผลงานที่ต่างกันอย่างลิบลับบวกกับมาตรฐานทีมของทั้งสองทีมที่แตกต่างกันอย่างมากถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมานะเฟเยนูร์ดก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่แต่ว่าเฟเยนูร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผลงานค่อนข้างจะดูดีเทียบกับฝั่งโกรนิงเก้นที่ผลงานดูดีไม่แพ้กันแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับทั้งสองทีมอยู่คนละลีกคนละดิวิชั่นกันนะครับเรทเปิดมาเนี่ยเป็นฝั่งเฟเยนูร์ดต่อที่ราคาสองลูกครึ่งซึ่งแน่นอนครับเฟเยนูร์ดเทียบกันในลีกของฮอลแลนด์เนี่ยเฟเยนูร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากผมมองว่าด้วยมาตรฐานทีมที่ต่างกันนะครับเรทเปิดมาเหมือนจะราคาแพงแต่ผมมองว่าราคานี้มันไม่แพงสำหรับเฟเยนูร์ดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเฟเยนูร์ดด้วยความที่เฟเยนูร์ดมีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูงเกมนี้ต้องมาเจอทีมลีกรองอย่างโกรนิงเก้นจากราคาสองลูกครึ่งนี้ผมมองว่าวันนี้เฟเยนูร์ดก็จะยิงทะลุเป้าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไปรอลุ้นเม็ดที่สามฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับข้ามไปกันที่ศึกเบลเยียมคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างรอยัล อันท์เวิร์ปจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสเทนเดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโบซูซาดิโอนนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับรอยัลอันท์เวิร์ปเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดโดยที่ในเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ออสเทนเดนะครับเปิดบ้านเสมอกับรอยัลอันท์เวิร์ปไปที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับรอยัลอันท์เวิร์ปเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่รอยัลอันท์เวิร์ปไปเสมอกับ เค เอ เอ เกนไปที่สกอร์สองต่อสองการทำเงินเนี่ยฝั่งรอยัลอันท์เวิร์ปทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็ผ่านลบไปสองเกมนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนออสเทนเดฟอร์มห้านัดหลังสุดออสเทนเดชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ออสเทนเดนะครับเปิดบ้านแพ้กับคลับบรูชไปที่สกอร์สี่ต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยออสเทนเดทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สองเกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างรอยัลอันท์เวิร์ปต่อที่ราคาลูกครึ่งกบสองราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่รอยัลอันท์เวิร์ปต่อที่ราคาลูกครึ่งกบสองถ้าเราไปต่อฝั่งอันท์เวิร์ปราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก ถ้าเราลองฝั่งออสเทนเดราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับก็แน่นอนครับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่อยู่คนละลีกอยู่คนละดิวิชั่นกันอีกแล้วนะ รอยัลอันเวิร์ปครับอยู่ลีกสูงสุดของฝั่งเบลเยียมอยู่อันดับที่สี่นะแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนส่วนฝั่งโอสเตนเดทีมเยือนนะครับรั้งอันดับที่สิบเอ็ดเป็นลีกรองของฝั่งเบลเยียมนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนผลงานบนตารางคะแนนก็แตกต่างกันอย่างลิบลับอยู่แล้วบวกกับ head to head รอยัลอันเวิร์ปเจอกับโอสเตนเดทีไรรอยัลอันเวิร์ปมักจะเก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอแต่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดนะฮะที่ทั้งคู่เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเกมที่แล้วที่โอสเตนเดได้เล่นในบ้านเกมนี้ครับได้กลับมาเล่นบ้านของรอยัลอันเวิร์ปที่ผลงานที่ผ่านมาถือว่ารอยัลอันเวิร์ปไม่ได้เปรี้ยงปังสักเท่าไหร่แต่ head to head นะสังเกตนะเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นรอยัลอันเวิร์ปทำเงินเหนือฝั่งโอสเตนเดได้อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับรอยัลอันเวิร์ปยามที่ได้เล่นในบ้านรอยัลก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมจากสิบสามเกมในบ้านในลีกนะครับชนะได้แปดเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวส่วนทางกับฝั่งโอสเตนเดที่เกมเยือนฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะสวยจากการลงเล่นเกมเยือนไปสิบเอ็ดนัดนะฮะชนะห้าเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สิบสองเสียไปเก้าประตูนะเทียบกันแล้วเนี่ยโดยมาตรฐานของทั้งสองทีมแตกต่างกันเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอย่างรอยัลเวิร์ปวันนี้จะ rotation ทีมพอสมควรแต่ด้วยความที่รอยัลเวิร์ปกับโอสเตนเดศักยภาพทีมแตกต่างกันอย่างชัดเจนผมมองว่าวันนี้รอยัลเวิร์ปจะเก็บชัยชนะในบ้านไปได้อย่างไม่ยากจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาเป็นรอยัลเวิร์ปต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองอย่างที่บอกเกมเลกที่แล้วเป็นโอสเตนเดทำผลงานได้ดีซึ่งสามารถยันเสมอกับรอยัลเวิร์ปได้หนึ่งเกมนี้ผมมองว่าโอสเตนเดไม่น่ารอดดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างรอยัลเวิร์ปซึ่งถ้าเรารอเชียร์รอยัลเวิร์ปในวันนี้นะครับเราก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับไปกันที่ศึกโคปา เดล เรย์ในรอบรองชนะเลิศในนัดที่สองจะเป็นคู่ระหว่างแอตเลติก บิลเบาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานมาเมสบาริอาจะเตะกันในเวลาตีสามครึ่งนะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับซึ่งผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งบิลเบาครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นบิลเบานะบุกไปเอาชนะแอตมาดริดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ในเลกที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบิลเบาเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่หนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บิลเบานะไปแพ้กับเบติสไปที่สกอร์สามต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยบิลเบาทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พานลบไปที่สองเกมและฝั่งทีมเยือนอย่างแอตมาดริดก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดนะครับทำได้เพียงแค่ไปเสมอกับอัลเมเรียไปที่สกอร์สองต่อสองส่วนการทำเงินเนี่ยแอตมาดริดทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็พานลบไปที่สี่เกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอบางสำนักก็เป็นเจ้าบ้านอย่างบิลเบาต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้มาอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งบิลเบาราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ถ้าเราไปวางฝั่งแอตมาดริดราคาน้ำเจอที่ สองจุดหนึ่งหก นะครับคู่นี้ก็ต้องดูราคากันว่าราคาจะไหลไปทางไหนนะแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยราคาอาจจะไหลไปที่บิลเบาต่อที่ราคาปปด้วยซ้ำก็แน่นอนครับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานที่ผ่านมาถือว่าทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันถ้ามองถึงผลงานในลีกนะครับบิลเบาที่รั้งอันดับที่ห้ามีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนมีคะแนนตามหลังแอตมาดริดอยู่สามคะแนนด้วยกันนะเนื่องจากแอตมาดริดมีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนนจากการลงไป ยี่สิบหก นัดเท่ากันนะครับส่วน Head to Head เนี่ยก็เป็นฝั่งบิลเบานะทำผลงานได้ดีกว่าโดยที่ สอง เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมที่เคยเจอกันนะครับฝั่งบิลเบาเอาชนะเหนือแอตมาดริดได้ทั้งสองเกมรวดเลยบวกกับผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าบิลเบาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเกมสุดในเกมที่แล้วซึ่งเป็นเกมที่เจอกับเบติสแล้วก็แพ้ไปถึง สามหนึ่ง แต่ก่อนนั้นเนี่ยเกมของบิลเบาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะเกมในบ้านของบิลเบานะครับบิลเบาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะมีผลงานที่ดียามที่ได้ในบ้านสังเกตชัดๆนะครับเก้าเกมในบ้านของบิลเบาชนะได้ถึงแปดเกมเสมอไปหนึ่งแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะเทียบกับฝั่งแอตมาดริดในฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับจากสิบเกมเยือนเนี่ยชนะได้สองเสมอสามแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมโดยที่เกมเยือนสี่เกมหลังสุดของแอตมาดริดนะไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับมีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมซึ่งจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอถ้าเรามองดูดีนะครับตอนนี้บิลเบาก็มีความได้เปรียบจากการที่เกมที่แล้วนะที่บิลเบานะเก็บชัยชนะเหนือแอตมาดริดมาได้ถึงแม้ว่าจะเป็นผลต่างประตูแค่หนึ่งเม็ดแต่บอลถ้วยแบบนี้ครับหนึ่งเม็ดก็ถือว่าสร้างความแตกต่างได้แล้วเกมนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอเนื่องจากเจ้าบ้านอย่างบิลเบานี้น่าจะมาเล่นรัดกุมส่วนฝั่งแอตมาดริดที่ผลงานค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนนะครับเกมนี้แอตมาดริดจำเป็นที่ต้องบุกอย่างเดียวเพื่อที่จะทวงประตูคืนมาให้ได้แต่ด้วยคุณภาพทีมแอตมาดริดที่ drop ไปค่อนข้างจะเยอะเกมนี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาถ้าจะมีผู้ชนะในเก้าสิบนาทีผมขอจิ้มไปที่เจ้าบ้านอย่างบิลเบาคาดว่าวันนี้บิลเบามีดีพอนะฮะที่จะย้ำแค้นที่จะย้ำชัยชนะเหนือแอตมาดริดได้อีกหนึ่งครั้งฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกโปรตุเกสครับรอบรองชนะเลิศในนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโคเซอันวาลาเต้จะเตะกันในเวลาตีสามสี่สิบห้านะครับเรามาดู Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองทีมนะครับฝั่งลิสบอนเนี่ยชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นฝั่งเบนฟิก้าเอาชนะไปได้สองครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่สองทีมได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะลิสบอนไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสปอร์ติ้ง ลิสบอนชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้ลิสบอนไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิสบอนนะไปเสมอกับริโออาฟไปสกอร์สามต่อสามส่วนการทำเงินเนี่ยลิสบอนทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปที่สองเกมและฝั่งทีมเยือนครับเบนฟิก้าฟอร์มห้านัดหลังสุดเบนฟิก้าชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้เบนฟิก้าไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบนฟิก้านะครับเปิดบ้านถล่มปอร์ติโมเนเซ่ไปที่สกอร์สี่ประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยเบนฟิก้าทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็พาลบไปที่สามเกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ลิสบอนเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งลิสบอนราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปลองฝั่งเบนฟิก้าราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดสาม นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นทั้งสองทีมเก่งของลีกโปรตุเกสสปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สองแข่งไปทั้งหมดยี่สิบสองนัดนะมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนมีคะแนนตามหลังเบนฟิก้าที่อยู่อันดับที่หนึ่งนำจากฝูงตอนนี้อยู่ที่สองคะแนนเนื่องจากเบนฟิก้ามีอยู่ห้าสิบแปดคะแนนเอาเบนฟิก้าเนี่ยแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับซึ่ง Head to Head ถ้าวัดผลที่ห้าเกมหลังสุดเนี่ยฝั่งเบนฟิก้าทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าเอาชนะเหนือลิสบอนได้ด้วยบวกกับผลงานที่ผ่านมาถือว่าทั้งสองทีมนะครับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้งสองทีมถือว่ามีฟอร์มค่อนข้างจะดูดีแล้วก็เป็นสองทีมที่แพ้ยากด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าวัดในเกมล่าสุดกันจริงๆเนี่ยถือว่าเบนฟิก้ามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะใสกว่าเนื่องจากเบนฟิก้าเกมล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาแล้วก็เป็นการเอาชนะปอร์ติมอนเซ่ไปที่สกอร์ สี่ศูนย์ ส่วนทางกับฝั่งลิสบอนเจ้าบ้านที่เกมที่แล้วนะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับลิโออาร์ไปที่สกอร์สามประตูสามด้วยทั้งสองทีมเป็นทีมชั้นนำของลีกโปรตุเกสเกมนี้ผมมองว่าทั้งสองทีมน่าจะมาเล่นกันแบบระมัดระวังหลังบ้านเรียกได้ว่ามาเล่นกันแบบรัดกุมด้วยกันทั้งคู่ที่ที่ขาดของทั้งสองทีมก็มีไม่ต่างกันแต่ถ้าวัดกันที่ความนิ่งเนี่ยผมมองว่าทีมเยือนอย่างเบนฟิก้ามีความนิ่งกว่าถึงแม้ว่าเกมนี้ครับเบนฟิก้าอาจจะไม่บุกมาเก็บสามแต้มได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกอย่างที่บอกเกมนี้เป็นเกมบอลถ้วยและเป็นเกมบอลถ้วยในรอบรองชนะเลิศแล้วก็เป็นนัดแรกเลยนะซึ่งมาตรฐานทีมก็ไม่ต่างกันผมมองว่าวันนี้เบนฟิก้าทีมเยือนน่าจะเอาอยู่ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าอย่างน้อยๆจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนกันบ้างหรือว่ามีคู่ไหนนะครับที่มันจะพลิกล็อกหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับกาลาตาซารายกับคารากุมรักนะครับคู่นี้อุเรเปิดมาเป็นเจ้าบ้านกาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่กาลาตาซารายคู่ที่สองเฟเยนูร์ดกับโกรนิงเก้นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเฟเยนูร์ดต่อที่ราคาสองลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เฟเยนูร์ดคู่ที่สามรอยัล อันท์เวิร์ปกับออสเทนเด้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านรอยัล อันท์เวิร์ปต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อันเวิร์ปคู่ที่สี่ครับแอธเลติก บิลเบากับแอตเลติโก้ มาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบิลเบาและคู่ที่ห้าสปอร์ติ้ง ลิสบอนกับเบนฟิก้าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิสบอนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เบนฟิก้า กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ